อนันตริยกรรม 5 1. มาตุฆาตฆ่ามารดา 2. ปิตุฆาตฆ่าบิดา 3. อรหันตฆาตฆ่าพระอรหันต์ 4. โลหิตตุปบาททำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงยังพระโลหิตให้ห่อขึ้นไป 5. สังฆเภทยังส่งให้แตกจากกัน กรรม5อย่างนี้เป็นบาปอันหนักที่สุด ห้ามสวรรค์ ห้ามนิพพานตั้งอยู่ในฐานปาราชิกของผู้ถือพระพุทธศาสนา ห้ามไม่ให้ทำเป็นเด็ดขาด อภินหาปัจจเวก 5 1. ควรพิจารณาทุกๆวันว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ 2. ควรพิจารณาทุกๆวันว่าเรามีความเจ็บเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ 3. ควรพิจารณาทุกๆวันว่าเรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ 4. ควรพิจารณาทุกๆวันว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น 5. ควรพิจารณาทุกๆวันว่าเรามีกรรมเป็นของตัว เราทำดีจักได้ดี ทำชั่วจักได้ชั่ว ธรรมัสวนานิสงส์คืออานิสงส์แห่งการฟังธรรม5อย่าง 1. ผู้ฟังธรรมย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง 2. สิ่งใดได้เคยฟังแล้วแต่ไม่เข้าชัด ย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัด 3. บรรเทาความสงสัยเสียได้ 4. ทำความเห็นให้ถูกต้องได้ 5. จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส คำว่าอานิสงส์หมายถึงผลดี อานิสงส์แห่งการฟังธรรมหมายถึงผลดีที่ได้จากการฟังธรรม พละ คือธรรมเป็นกำลัง5อย่าง 1. ศรัทธาความเชื่อ 2. วิริยะความเพียร 3. สติความระลึกได้ 4. สมาธิความตั้งใจมั่น 5. ปัญญาความรอบรู้ อินทรีย์5ก็เรียกเพราะเป็นใหญ่ในกิจของตน ขันธ์ห้า กายกับใจแบ่งออกเป็น5กองเรียกว่าขันธ์ห้า 1 รูป 2 เวทนา 3 สัญญา 4 สังขาร 5 วิญญาณ ธาตุสี่คือดินน้ำไฟลม ประชุมกันเป็นกายนี้เรียกว่ารูป ความรู้สึกอารมณ์ว่าเป็นสุขคือสบายกายสบายใจ หรือเป็นทุกข์ คือไม่สบายกายไม่สบายใจ หรือเฉยเฉย คือไม่ทุกข์ไม่สุขเรียกว่าเวทนา ความจำได้หมายรู้ คือจำรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ อารมณ์ที่เกิดกับใจได้ เรียกว่าสัญญา เจตสิกธรรม คืออารมณ์ที่เกิดกับใจเป็นส่วนดี เรียกกุศล เป็นส่วนชั่วเรียกอกุศล เป็นส่วนกลางๆไม่ดีไม่ชั่วเรียก อัพยากฤต เรียกว่าสังขาร ความรู้อารมณ์ในเวลาเมื่อรูปมากระทบตาเป็นต้นเรียกว่า วิญญาณ